มีพี่ธนิตถามมานะครับว่าการฉีด Sculptra ที่หมอพูดถึงนี่คือเป็นการฉีดสเต็มเซลล์หรือไม่ การฉีดสเต็มเซลล์ที่พูดถึงน่าจะหมายถึงตัว exosome นะเดี๋ยวขอแยกออกเป็น 2 กลุ่มเกี่ยวกับการฉีดเพื่อช่วยเรื่องของผิวนะครับ กลุ่มหนึ่งคือเรื่องของ skin booster คือช่วยเรื่องคุณภาพของผิวที่ดีขึ้นเป็นหลักช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นนะครับ ดูฉ่ำกลุ่มนี้ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ exosome ได้แก่ Rejuran ตัว Revive ตัว Vitalite ตัว Forite นะฮะนี่คือกลุ่มเรียกว่าตัว Skin Booster อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่ม Bio Stimulator หรือเป็นการฉีดเพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจน ซึ่งกลุ่มนี้ได้แก่ แต่ถ้าเอาตัวที่ผ่านอย.ในไทยตอนนี้นะฮะก็คือมี Sculptra กับตัวกัวริมี 2 ตัว 2 กลุ่มไม่เหมือนกัน ดังนั้นคำตอบนะฮะ ตัวนี้ใช่สเต็มเซลล์หรือไม่หมายถึงตัว Sculptra ไม่ใช่ครับ Sculptra คือ Bio Stimulator หรือตัวกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนคนละอย่างกับการฉีดสเต็มเซลล์นะครับ